สวัสดีครับ ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้จะมานำเสนอโปรแกรมสุ่มรายชื่อนะครับ ช่วงนี้ ถ้ามีการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับ อาจจะใช้ตัวนี้ในการกระตุ้นนักเรียนนะครับ ในการ สุ่ม นักเรียนในการตอบคำถามอะไรก็ว่าไปนะครับ หรือว่าเราจะใช้ในห้องเรียนก็ได้นะครับ จะเป็นการสุ่มแบ่งกลุ่มก็ได้นะนักเรียนมี จำนวนเยอะเราจะทำกิจกรรมกลุ่มก็ใช้ตัวนี้ในการสุ่ม รายชื่อกลุ่มแบบให้นักเรียนเห็น ก็ได้ครับ หรือว่า มีการอบรมมีการเข้าร่วมงานอะไรต่างๆนะครับ ก็จะใช้ในการสุ่มรายชื่อจับรางวัล นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัน ปีใหม่เนาะวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ วันฉลองวันอะไรวันเด็กอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็สามารถนำรายชื่อมาแล้วก็ใช้โปรแกรมสุ่มรายชื่อตัวนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบที่สนุกสนานไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มาดูวิธีการ หาโปรแกรมนะครับ ทีนี้มาดูกันครับ ลิงก์ตรงนี้นะครับจะเอาไว้ใต้คลิปนะครับ จะเป็นชื่อโปรแกรม Super Zoom นะครับ ซึ่งโปรแกรมตัวนี้มีมานานละนะครับ โอ้หลายปีแล้วนะครับลองมาฟื้นรื้อฟื้นกันใหม่นะครับ ไปที่ดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ คลิกดาวน์โหลด โปรแกรมจะโหลดมาอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงที่ดาวน์โหลดของเรานะครับ แสดงทั้งหมดตรงนี้ แล้วก็แสดงในโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ไปคัดลอกมานะครับ คัดลอกโปรแกรมตัวนี้มานะครับ ตัวนี้ไม่ไม่เยอะนะครับนี่ขนาดเบา แล้วก็ไปที่เดสก์ท็อปเลยดีกว่า นะครับ ไปที่เดสก์ท็อปเลยดีกว่านะครับ คลิกขวาวางนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับชื่อว่า Super Zoom นะครับ คลิกขวาทำการแยกไฟล์นะครับ แยกไฟล์ ไปที่ตรงนี้นะครับ ให้สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ ก็คือโฟลเดอร์ชื่อโปรแกรมนั่นเองนะครับ คือตัวนี้นะครับ ลองคลิกเข้าไปดูนะครับอ่านี่เป็นหน้าตาของโปรแกรมนะครับดับเบิลคลิก นี่ได้มาแล้วครับ นี่คือหน้าตาของโปรแกรมนะครับ ทีนี้เราจะเพิ่มรายชื่อนะครับ วิธีเริ่มรายชื่อก็คือไปที่เพิ่มรายการตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็ตั้งชื่อ สมมติว่าตั้งชื่อนักเรียนป ห้า ก็แล้วกันนะครับ และบริเวณนี้จะเป็นการนำรายชื่อของนักเรียนมาวางนะครับ แล้วก็มีไฟล์ชื่อนักเรียนอยู่แล้วนะครับ ก๊อปปี้มาให้หมดนะครับ คลิกขวานะครับ คัดลอกนะครับ ไปที่โปรแกรมนะครับ วางนะครับ เรียบร้อย ตกลงอ่า เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะ อลองปิดไปดูนะครับว่ารายชื่อที่เราสร้างไว้เมื่อกี้อยู่ที่ไหนนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันจะขึ้นคำว่าป ห้า นะครับ ปิดตรงนี้ก่อนนะครับ โปรแกรมเบาๆนะครับอันนี้ป ห้า เป็นไฟล์ text เห็นไหมครับ เปิดใน Notepad นะครับ อันนี้ชื่อ เด็กของเรานะครับ เพิ่มไฟล์อีกนะครับเออไปที่ เพิ่มรายการอ่าสมมติว่าชุดที่เป็นชื่อป หกแล้วกันนะครับ เรื่องมานะครับ นี่ คัดลอกนะครับคลิกขวาคัดลอก และเอามาวางนะครับคลิกขวาเพจนะครับก็ตกลงนะครับ กากบาทไปก่อนนะครับมาดูในโฟลเดอร์ นะครับโฟลเดอร์โปรแกรม Super Zoom นะครับจะมีตัวโปรแกรมแล้วก็ตัวรายชื่อนะครับหรือว่าเราจะสร้างต่างหากเลยก็ได้นะครับนะเปิด Notepad ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์รายชื่อวางแล้วก็บันทึกไว้ในนี้นะครับ นี่อันนี้มีป ห้า นะครับป หก นะครับมีรายชื่อสองห้องละ อ่าเข้าโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าทีนี้เราจะเอารายชื่อนะครับมาสุ่มนะครับ ก็แค่คลิกไปที่ เพิ่มจากไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเราสร้างไฟล์ไว้สองไฟล์ละป ห้าเอาป ห้าก่อน ตกลงนะครับอ่ามีสิบเก้าคนนะครับวิธีกดสุ่มก็คือ อันนี้สุ่มแบบไม่ซ้ำนะครับอันนี้คือสุ่มแบบซ้ำนะครับ สุ่มแบบไม่ซ้ำในกรณีที่ว่าเราแจกของขวัญแจกรางวัลเลยเนาะแล้วก็แจกแบ่งกลุ่มเออ สุ่มแบบกลุ่มนะครับสร้างกลุ่มเด็กนะครับยกตัวอย่างนะครับลองดูสุ่มแบบไม่ซ้ำนะครับคลิกไปปุ๊บ อันนี้ระบบก็จะสุ่มมานะครับ อ่าถ้าได้รายชื่อไหนรายชื่อนั้นที่ถูกสุ่มจะอยู่ตรงข้างล่างตรงนี้นะครับในกล่องตรงนี้นะครับ อ่าคลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีทั้งหมดสิบเก้าคนสมมติว่าเอาสัก กลุ่มละสามคนก็แล้วกันสี่คนก็แล้วกันเนาะอ่ามาแล้วนะครับอ่าซูมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าสามคนละซูมอีกครั้งหนึ่งอ่าสมมติกลุ่มสักสี่คนนะครับ อ่าได้แล้วครับสี่คนจากนั้นเราก็คัดลอกเลยนะครับ คัดลอกเสร็จก็ไปวางใน Word หรือว่า Notepad ก็ได้วางในรายชื่อรายชื่อสี่คนนะครับที่เราสร้างเมื่อกี้เราก็มาวางแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ว่าเออกลุ่มนี้ชื่ออันนี้นะครับ อ่ากรณีเดียวกันแล้วก็ล้าง การสุ่มใหม่นะครับสิบเก้ารายการ ว่าเราจะเพิ่มอีก เอาป หก มาร่วมนะครับอ่าจะเพิ่มมันจำนวนจะเพิ่มละนะครับ อันนี้กรณีสุ่มแบบซ้ำนะครับก็คือกรณีเราแจกของขวัญเนาะแจกของขวัญรางวัลที่อ่าสมมติว่าทุกคนมีสิทธิ์จะได้สักสองชิ้นอ่าถ้าสมมติว่า ก็คลิกไปสุ่มเหมือนเดิมนะครับสุ่ม จะลุ้นกันจะลุ้นกันนะครับอ่า ได้เด็กชายคนนี้นะครับซึ่งเด็กชายคนนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะ ได้รับรางวัลอีกครั้งหนึ่งก็คือการสุ่มซ้ำนะครับ อ่าไม่สุ่มซ้ำนะครับ หรือว่าปุ๊บแบบ ไม่ซ้ำตรงนี้นะครับ ทำไมบังเอิญจังครับตรงนี้ <laughs> ได้สองครับ เห็นไหมครับ ก็ได้มาตรงนี้นะครับ ล้างอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าก็สามสิบสามรายชื่อก็คือจากป ห้า กับป หก ถ้าไม่ใช้ก็ปิดนะครับ ถ้าใช้ก็ เปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะไม่มีเนาะ สมมติว่า เพิ่มรายชื่อเฉพาะป หก นะครับ ตกลงนะครับ ซูม แบบนี้นะครับ ข้างในก็จะตื่นเต้นกันนะครับนะครับ อ่าก็ได้รับรางวัลไปนะครับ โอเคนะครับ ถ้ายังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ จะหาเทคนิคเทคโนโลยีดีๆนะครับ มาฝากทุกท่านนะครับ โอเคนะครับ วันนี้สวัสดีครับ